สวัสดีครับผมพวกเราช่องคนอีสานหากินสมองคือเก่ากับพี่น้องครับผม หาอยู่หากินนี่เก่าหมื้อนี้ โอ้ปลาไฟ
วางมันนี่ตอนนี้
นี่จะปลาไฟครับพี่น้อง ปลาพี่พี่น้องหาอยู่หากินกันครับมื้อนี้ ใส่หมอง อยู่ยังงามเลยวะเนาะ เอาน้ำมันแห้งบ่เลยตัวนี้ ปลาไฟพี่น้องเลย หาอยู่หากินกับทีมงานเราก็พี่น้อง ทีมงานกำลังใส่มองอยู่ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเลย มองหาอยู่หากินพี่น้องเลยอยู่นี่ ปลาหลายครับพี่น้องอยู่นี่ มองประมาณ300-400 เมตรพี่น้อง
โอ้ยเย็นนะ
เปียกแล้วเตี้ย
ผมเดี๋ยวเปียกก็เย็นดีเลย
เอา แต่เว้นก็สิตกดินเลยพี่น้องเลย
เย็นครับ
ทุ่มนึงแล้วมาท่านได้ มืดอยู่ครับผม ทางปุ่นเนี่ย เป็นอ่างเก็บน้ำครับผมนี่ปล่อยน้ำลงมานี่ ปุ่นครับใส่แต่ปุ่นมาก ใส่มันคือแหละ ใส่มองพี่น้องน้ำเลย14 เซน ทีมงานหากินมันเฮา
เมื่อนมุดน้ำแข่งกันบ่
วิวงามครับพี่น้องเลยบรรยากาศก็ดี
เอาเต็มสุดแล้ว
ไปยังไงเนี่ย
มันต้านน้ำ
ใส่ยังไง
หลายมันต้านน้ำ ออกไปกับต้านน้ำมันก็กับสิวก็ได้กินมัน
อย่าเอเดอย่าสูบกระไรไม่ได้สูบพันยา
มองไปเขียวหกแสนเรื่อยๆเลยวะ น้ำเสาะออก
ตัวตีมัน
ทุ่มกลัวแล้วยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยใส่มาจากผลพี่น้องเอ้ยใส่มาจากต้นไม้ผม มัน300 เมตรพี่น้อง
จมน้ำหมดเลย
ป๊าดทั่ว พุ่น พุ่นอ่ะ
ติดแล้วตี
พุ่นอ่ะ
คักเลยว่า
สังข้าวเปียกน้ำมันดีมามันนี่
ไม่พี่น้องติดแล้วผมพี่น้องเลย ติดน้ำตามผมเนาะผม อยู่บนนอนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งพี่น้องแล้วกลับไปเบิ้ง ดีน้ำตามครับพี่น้อง ขี้ตัวใหญ่อยู่หรอก
ไปป้อคาถามา
ไปกับพันหนุ่มสิเหรอวะ นายพันหากินมานี่ก็พี่น้องเลย
ยางน้อยมาใส่
ยามกลับพี่น้องเลย
ดึงบักกัดเลยเนี่ย
มันอะไรมัน
ไปตามน้ำ
เห็นตูนมันนานเลยวะ
ไม่หมดบุยเลยพี่น้องเลย เอาใส่ผมนู่น
ถุงส่วนเอาเลยก่อน
ยามกลับพี่น้องเลยเฮ้ย ใช้ตัวปลาอยู่สิ
ค่อยๆค่อยๆขึ้นมาถุงส่วนเอาก่อนเลย
ใช่
ถุงส่วนเอาก่อนเลยมันถึงไหม
ใช่
ค่อยๆ
ปะโถ
ค่อยๆเอาซุปไปในถุงเลยเออ นั่นละถุงเลย แม่นกดแบบนี้
ไม่ 3 กิโลอยู่บน
ข้างหน้ามันเบิ่งเขาไม่รุ่นนี้เลย
ยังไม่หลุนอยู่ยังมาเดียวไปเลย คุ้มหางกัน
ตอนนี้หนาฮ้อนเนี่ยว่าได้กินดอกนะ
เพิ่มเนี่ย
เออตอนแบบรุ่นนี้เนาะ
แบตเอาแมนแบตดิ แมนแบตไก่ดิ
นกเป็ดก็ยังหันเนาะนกเป็ดเนาะ เดี๋ยววะ
ใช่ได้ ของหัวมัน ของหมดใส่
โอ้ใส่มาผมพี่น้อง ย้ำกับไม้ตัวนึงนะผมพี่น้อง ดีตามๆเลยประมาณ3 โลเนาะ
บ้านเขาก็คุ้มค่าเขาก็เยอะเลยเลย
ตัวเดียวคุ้มเลยพี่น้องเอ้ยตัวเดียว ไม่ ไงพี่น้องเลย3 โลอยู่บ่นี่
งามอยู่เนาะ
กำลังมันเลยนี่
ล้างชุดล้างชุด
พัดแต่ภาพเลี้ยงไว้พี่น้อง กลับบ้านแล้ว หมานคือเก่าครับพี่น้อง แต่ปลาในตัวบางง่ายเลย อย่าลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสองครับเด้อพี่น้องเลย กดติดตามแล้วขอให้สุขให้หมานคือเก่าครับพี่น้อง ก็เก็บที่ทะเลความไข่จะมีให้เราด้วยครับเด้อพี่น้องเลย มีแต่ความสุขความเจริญครับผม เข้าบ้านแล้วพี่น้องเลย นี่ก็พอกำนันบินกันแล้ว มือผมเราก็จะมายามมอง มันหลายอยู่เด้อยู่นี่ พี่น้อง มองหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยพุ่น เป็นเกาะน้ำนี่ครับผม ทั้งปลาทั้งหนูหลายครับหนูก็มีตัวละ7 โล8 โลครับพี่น้องนี่ นี่สิว่ายิงหนูพี่น้องเบิ้งหมดหลังครับผม ให้หญ้ามันตายจักหน่อยก่อนถึงยิงหนูให้เบิ้ง
ต้องจอนั่น
ที่ปลาไปพี่น้องเอ้ย
ไปบาดดังๆเนาะ
กางนกสิ
หลายดี
ใส่ขึ้นนี่ว่าปลารถ ใส่ขึ้นนี่หลังบอลที่เปียกมัน
ปลาไผ่พี่น้องเอ้ย เพชรอยู่กินด้วยกันครับพี่น้อง ให้เราขอกำนันบินกันหมดนี่พัฒภาพ เมนูสภาพน้ำครับผมมัน ไป ทีมงานเอาไปแล้วผม นี่ผมกันน้องนุ่มเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย
ที่ตกดินพอดี
เออ ทุ่มครึ่งแล้วครับพี่น้องได้เลยมืดอยู่ บางทีได้ตกดินเลย ทีมงานเราไปแล้ว หอดห้องครับผม หอดห้องเขาแล้ว ไป กับเขาวกินเขา พัตภาพพี่น้องเอ้ยพี่
เอาแล้ววันละสิต้มน้อยเดียว
ภาพนี้
ก็ทำเนี่ยแบ่งกันนะเมีย
เอาละ
ต้มเตี๋ย
ครับ
ต้มก็พัด
ใบยังแน่รู้เนี่ย
กะเพรา
กะเพรา
กะเพรากล้วยกะเพราไง
ฮะมันใบกะเพราเป็นไง
กินหอมแห้งเลย
ไม่พูดสด เชียบเงี้ยเฮา ต้มตะพัด สิผัดกะเพราพี่น้องเอ้ย
เอาไปแล้วเราเฮ็ดกินรส
มันยังต้มเหมือน
ผัดกะเพราต้มยำ
ยายเส้นเราเฮ็ดสมแล้วถามอยู่ว่าปลานี่เฮ็ดสมได้บ่บางหันเราอยากเฮ็ด
ต้มสูตรเหนือ
ถ้าได้มื้อนึงสิเฮ็ด
แต่เราโหลดได้เส้น
อืม
ต้องโดนๆมาเฮ็ด แต่อันนั้นแล้วก็
เอาไปลงหนึ่งปลาพี่น้อง
อืมเธอเป็นใส่
ยายเส้นเรามันบ่แม่นหยังดอกเรามันเฮ็ดสม
หนึ่งปลาแบด
มาให้แต่เป็นตีเงี้ยหลอดตัวนี้
ท่านบอกคนที่เมาแล้วอย่าเล่นมาเลยล่ะ
เราเฮ็ดสมแซ่บเด้
เอา เอา
แก่ข้าวก่อนแก่ข้าวโอ้ย
เมาเหรอวะ ว้า
ตากผ้าแล้วเหรอวะ
ตึงตักผ้าตั้งถุงห้องแล้วมัดมันเนี่ย
เชียบเจียว แม่เครื่องพี่น้องไอ้ส่วน ครบสูตร สุดยอดครับผม
สูตรเครื่องรับกินข้าว
ใส่ทุกอย่าง มีอย่างก็ใส่ไปเนาะ
โอ้มาอยู่เกาหลีหาใหญ่อยู่เด้ที่ซิมีของ
ห่วย
รับกินเนาะ
ของไทยหายากเลย
ตั้งใบประกูดเนี่ยเนาะ เนาะเอา
เก็บนี่เฮาต้ม ต้มสูตรใด
สุดเนี้ยสุดเนี้ย
สุดลำปาง
สูตรเหนือ ลำปาง
รับมาแล้วก็กินแล้วเฮ็ดกินแล้วเนาะเฮ็ดได้
สูตรลำปาง นะ ต้องลำด้วย
บอกแล้ว
ไป
พูดแล้วก็กินได้หมด มาจะเรื่องผงนัว
งานสุดลืมอะไร
ไหมแก้ข้าวไหม
อยู่นะ
เอาแล้วดิเอา
ยกกันไหม ข้าวโอ้
มันสิคอตาด้วยหน่อยมันสิแสบตา
เออ
กินกันมันก้อนเลยเนาะ
กันหลายนะนี่ยังเนอกอยู่ เอาแหลกครับครับ
เลย
บอกเด้อ
แม่
อ๋ออันนี้คือบอกดี
กินใส่ได้บ่เป็นหยังใส่
ไปครับเลย
มาเลยครับเด้อกินน้ำกันเลยพี่น้องเลย เจ้า ต้มตุ่มตะภาพพี่น้องเอ้ย เชฟหนุ่ม
เอานำกันเนาะ ล่างนี่ใส่
ผัดเผ็ดนั่นเหลียตากัน
เชฟอีสานกับเชฟเหนือ
ผัดเผ็ดสามพ่อครัว
นี่
คือเลี้ยงดีเลยวะ
บัวพี่น้อง
ใส่ของมินบ่เลย
นี่คน
ไป จบไปแล้ว
ต้ม
อันนี้
มันนี่คือเลี้ยงดีเลยวะ
ต้มส้ม
ตามบักเกลือ
ใส่กะเพรา
บ่คือเลี้ยงดี
ทอดพี่น้องเลย มาครับเด้อกินกันนะครับพี่น้อง ไปเลยคนเลย
นี่อะไรก่อน
กินแนวหายาก
หอมมีห่วยเลย
สามอัน
ของกินแนวหายาก
สี่ หกอัน
กินแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
แต่คนอื่นช่วยดิ
นี่ เอากันนี่เลย
สูตรเดืองเนี่ย สูตรเนื้อ ต้มส้มพี่น้องเอ้ย
มาเลยดิ
ส้ม
ต้มส้มตะภาพ
มาเลยดิ
โอ้ยอันนี้ก็เปิดอยู่ในนอกเออ
มาเด้อมาเด้อยังบันครับพี่น้อง ชิมดู
โอ้
หากินยากเกิน
บาทามกัน
ห่วย
บาทาไรเงา
ตากว่าเออ
ไปเลย
แซ่บแซ่บครับจวดจวด เยอะครับ
ใช่เราไปบอกนี่คักวะ
ไปได้ไป
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ของกินหายากของกินหายาก
ต้มส้มก็มีพี่น้องเอ้ยพี่
เนาะ
แม่นอยู่มันเป็นน้ำซุป
ลวกขนาด
ไอ้รอบน้ำซองตัวเลย
โอเค
จัดเมนูอื่น
มามาครับมากินกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เขียนห้องแบบนี้หลายเนาะ
รู้เด้
อ่ะ
ตั้งซุปปลาเถอะ
สด
สุดยอด
นี่เด้อปลา
เขาต้องยกเลยนะคน
มามา
เออ เอามา
มามา
กินหลายเราเบียร์เป็นปีเป็นปั่นไปง่าย
ตากผ้าไว้หน่อย ตากผ้ายัง
แต่ขายไปในมูเลยดิ
ก็มาของเนี่ยเขาอยู่ห้องเนาะ เนี่ยไปใส่เนาะ
ตัวไอ้ของว่าเนี่ย ดี
มาล้างหน้ากล้องหน่อย
ต้นเนาะ
แล้วตัวนี้นี่ อายุหลายกว่าตัวนั่น
น่าจะ2 ปี
ก็บอกว่าจะไม่ได้กินข้าวแซ่บ
แก้ก่อน
เราประหยัด
เอาไปทำบอกเราไม่นะ
เราหักษาตัว
ไม่ได้ครับ
เอาไปทำครับ
ครับครับ
คุณหลาย
กินข้าวหลาย
ถ้วยเขาจะเราจะแปบยังไง
ก็ไปละ
ๆมันโหนไปแทนใจบอยเอาอัน ตา อุ้ยวะ ไอ้เอาไอ้สอนว่าจะเอาหมูไปแกง
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคุณ
เอาหุ้มแกก็ว่าเออเอาหุ้มเซ็ตเอาหุ้มเซ็ตโอ้บัดได้เดี๋ยวฮะปักไว้แล้วนะ
กินแซ่บครับ โอ้ย
ตะปักผู้ใดไปเฮ็ดปลาสกินกับมันวะ แต่ว่ามีคนเนาะ
สุดยอดเลย
ฟ้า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 
มามามาครับพี่น้องมา เชฟหนุ่ม ปะทะเชฟเหนือ
เนี่ยตำอีสานดิ
สูตรเหนือเขาต้มยำเนาะต้มส้มบ่ต้มส้มมื้อยังไง
ต้มส้ม
ต้มส้ม อีสานก็มีแต่ผัดเผ็ดเด้เนาะ ข้างเหนือเขาต้มส้มเนาะ
เครื่องมันครบมันถือโอเค
คนนักกัก
อีหยังวะ
ส่งทีมงานครับผม
คนนักเรานักเบียร์
ไงไก่งานหมื่นไปไปไป
แต่ว่า ไปลืมแล้วก็ชอบตาคนตัวนั้น
เฮ้ยตายแค่นอกรถ
ปากนี่พูดว่า
เอาแล้วป่าละ
ครับไปถือมอไซค์ขี่อีกเด้อ ไปไปไปสารวัตรมาลองเอาไหมโอเค ไปไป ส่งทีมงานครับผม ขี่มอไซค์ไก่งานหมื่น ไปละ ทีมงานเรา ทีมงานเรากลับไปแล้ว เดี๋ยวพันหนุ่ม ที่มากินหมันเฮา อย่าลืมฝากกดติดตามจากคนอีสานหากินสมองนะครับเด้อพี่น้องเลย
งานมันมาแล้ว
คลิปนี้ก็ไว้สนิทครับผมสวัสดีครับผม